สวัสดีครับ ไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปไอ้เครื่องวัสดุปลูกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดู ไม่ถึงของผมนะครับผู้อื่นใช้ยังไงผมไม่รู้ผมใช้แบบนี้นะครับ เอ่อ สำคัญก็ก็คือไอ้ ไอ้เจ้า ดินดินใบก้ามปู นะครับ คือดินใบก้ามปูเนี่ยจะเลือกเจ้าที่มัน ที่มันมีดินเอ้ยไม่ใช่มีก้ามปูเยอะหน่อยมีใบก้ามปูเยอะหน่อยนะครับ งั้นปกติผมจะเอา เข่งใหญ่เนี่ยแล้วก็ใส่มะพร้าวที่แช่น้ำไปแล้ว นะครับแล้วก็แล้วก็ใส่เจ้า ดิน ดินใบก้ามปูลงไป ก็ต้องเลือกเจ้าที่มีใบเยอะๆแล้วกันนะครับ เทลงไปอย่างนี้ ถ้ามีใบก้ามปูเยอะ มันก็จะเบากว่าหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้า เขา นี่อันนี้เจ้าหนึ่งผมไม่เคยลองเดี๋ยวจะมาเปิดดู ถ้า ต้องสำคัญมากเลยเรื่องเรื่องดิน ดิน อันนี้ค่อนข้างจะยุ่ยนี่ค่อนข้างจะเป็นดิน เป็นดิน เยอะหน่อย ดูสิ นี่ออกไปทางดินเยอะซื้อมาเยอะด้วย ก็คลุกเคล้า คลุกเคล้ากับมะพร้าว โอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ผมผมผมนี่จะใช้เข่งเบอร์ห้า แล้วก็ใส่รองก้นด้วยกาบมะพร้าว อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเอาดินที่ ดินผสมใบก้ามปูที่เมื่อกี้ผสมกับกาบมะพร้าวเนี่ยใส่ไป ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะเห็นไหมอืม โอเค เดี๋ยวก็โรยด้วยเจ้า พวกกัน กันแมลงกับปุ๋ยออสโมโคส ผสมกันแล้วเปียกน้ำหน่อยนึง ก็โรยไป มันก็จะเป็นออสไอ้ซาเกนจีผสมกับออสโมโคส ก็โรยไป นิดหน่อย ครับแล้วเดี๋ยวเอาต้นไม้มาปลูก เราก็เลือกต้นที่มันมันพร้อมจะ ลงลงเข่ง อ่ะต้นนี้ ผมเลือกต้นนี้เห็นไหม เลือกต้นนี้ นี่คือด่างทุกใบนะครับไซส์นี้ที่เสนออยู่ใน ในอะไรนะใน แบ่งปันเนี่ยผมเสนอที่ สี่พันห้าร้อย นะครับไซส์พวกนี้แหละกำลังดีเพราะว่า มันกำลังจะขึ้นลำต่อแล้วก็เอามาปลูกเลย นะครับก็จะดูรากมันระบบรากมันทำงานหมดแล้ว มันกำลังจะพุ่งนะเราก็เอามามาวางปึ๊บ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เอา เอาดินที่ใบกำปูผสมกับมะพร้าวใส่ ใส่ลงไป เดี๋ยวเอาลงที่พื้นนิดหนึ่งให้เห็น แล้วก็เอากระมังมาลอง เพื่อจะใส่น้ำรองน้ำให้เขา เป็นอันว่าเสร็จนะครับเดี๋ยว อย่างนี้ ก็เสร็จ ก็สามารถเอาไป เอาไปเรียงตำแหน่งปลูกเพิ่มได้เลย ง่ายนิดเดียว นะครับง่ายนิดเดียว เวลา ข้อดีใส่กระมังคือไม่ต้องยกลากเอา จะลากเอาไงก็ได้ใช้อะไรดึงก็ได้ นะครับใช้ลากเอา เติมน้ำ เติมน้ำนะครับเติมจนมันสมบูรณ์อีกสักพักมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่เกินนานก็เป็นเป็นไซส์นี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นไซส์นี้นะครับแป๊บเดียวเองไม่นานนะครับว่าปลูกได้แล้วนะครับ อ๋อแล้วส่วนใหญ่พอการย้ายไม้ครั้งแรกเนี่ยผมก็จะ ผมก็จะคุม คุมด้วย คุมเชื้อเนาะเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อรา ด้วยสารยูกิที่ฉีดเข้าไปนะครับฉีดตรงแกนมัน นะให้มันให้มันปลอดภัยโอเค ก็เป็นเอามาเสร็จ นี่คือการ ปลูกนะครับจะเห็นว่าวัสดุปลูกก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็น เป็นกาบมะพร้าวนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปู แต่ถ้าเลือกได้นี่ดินใบก้ามปูนี่ผมผมจะเลือก ผมจะเลือกดินใบก้ามปูแบบนี้ อย่างนี้อย่างนี้เมื่อกี้ดูแล้วมันเนื้อดินเยอะไปหน่อย ละเอียดไปถ้าอย่างนี้หยาบๆหน่อย นะแต่ไม่เป็นไรก็พอใช้ได้อยู่ นะครับก็ ปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โตครับโอเคคลิปนี้เท่านี้แหละครับ วิธีของที่บ้านนะครับเป็นอย่างนี้ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YukiTopku ด้วยครับสวัสดีครับ